สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับและในวันนี้เราอยู่กันในเกม Super Sus นะครับทุกคนจะกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ยโอเค ในวันนี้นะครับผมเราก็กลับกันมากับเพื่อนของผมอีกแล้วนะครับทุกคนมี บี ยู บี พี สีน้ำเงินนี่ใครอะ เปาปะเปาเออมีเปาปาโมดนะครับผมแล้วก็มีนนท์นะครับผมใครบ้างวะเนี่ย <laughs> ชื่อนี่ <laughs> ใครบ้างเนี่ยอ่ะบอกมาสีน้ำตาลนี่คือใครครับ
ผมเองครับ เจ้านายคนเดิมคนหล่อคนอ้วน
อ่าโอเคครับผมนะที่อ่าสีน้ำตาลคือนายนะครับผมสีเงินนี่คือใครครับ
เอ่อวินเนอร์ครับ อยู่มานานแล้วครับ
โอเคครับวินเนอร์นะครับสีม่วงใครครับเล็กใช่ไหม อ่าโอเคครับผมสีม่วงคือเล็กนะฮะ <laughs> โอเคโอเคตามนั้นนะครับผมเหลือคนเดียวโอเคก็ในวัน
อ่านั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
นี้ ในวันนี้นะครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรนะเล็กเล็กสีมินเหรอ
สีมิ้น สีมิ้นคือฉัน
เอาเล็กสีมิน
เป็นสีไอ้นนท์เป็นสีม่วง
<laughs> อ๋อ อ๋อนนสีม่วง <laughs> สลับกันแล้ววะ โอเคก็ในวันนี้นะครับผมสุขสันต์วันสงกรานต์ครับทุกคนเออในคลิปนี้ก็น่าจะได้ลงตอนช่วงวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมอืมก็นะครับทุกคนในวันนี้เราจะมาเล่นนะครับผมในรูปแบบของให้อารมณ์เหมือนมินิเกมได้ไหมก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าให้อารมณ์เหมือนมินิเกมได้ไหมนะครับผมแต่ว่าในรอบแรกนะคือมันจะได้เป็นรอบๆนะรอบนี้คือรอบแรกอ่ะมันจะมีบทบาทนะครับผมจะเป็นนายอำเภอแล้วก็ตัวแฝงที่เป็นบทสุ่มนะสุ่มตัวแฝงสี่คนแล้วก็นักสะกดจิตสี่คนนะซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะบั๊กหรืออะไรหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะบางทีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันปรับแบบนี้ได้ไหมนะแต่ผมจะปรับนะครับผมโอเคก็ในกติกานะครับผมของรอบแรกนะเราจะมาไล่ปาดกันออกแนว Battle Royale นิดนึงนะในรอบแรกคือเราจะไล่ปาดกันหรือว่าจะแอบหรือว่าจะซ่อนอะไรแล้วแต่เลยแต่ว่าต้องชนะคือไม่ได้อยู่รอบเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าตัวแฝงมันจะต้องมีสองคนใช่ไหมครับผมอืมก็คือจะต้องชนะแค่นั้นแหละคือต้องชนะคือในคลิปนี้นะครับผมเราจะใช้เป็น ด่านเกาะมังกรนะครับทุกคนซึ่งมันเป็นแมปที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะผมไม่เคยเล่นเลยผมพูดจริงๆผมไม่เคยเล่นเลยนะเพราะว่ามันเป็นด่านที่มันเข้ามาสักพักแล้วนะครับทุกคนแต่ผมไม่เคยได้เล่นเลยนะเพราะว่าสุ่มไม่ค่อยจะเจอนะครับทุกคนด่านนี้โอเคก็ก่อนเราชมคลิปกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผมในคลิปนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะฮะผมโอเคลิ้นพันไปดูกันคลิปนะครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมมาเราจะได้เป็นอะไรนะฮะ อุ้ยโอเคครับผมนักสะกดจิต
ความประสงค์ของฉัน
อ่า คือในเกมนี้เราจะสามารถทำได้แค่วิ่งนะครับทุกคนวิ่งแล้วก็ปาดนะฮะโอเคจะมีเป็นฆาตกรนะครับผมฝ่ายกลางก็คือเป็นนักสะกดจิตแล้วก็ฆาตกรนะคือส่วนใหญ่ตัวในเนี้ยจะสามารถปาดได้หมดเลยนะครับทุกคนเออในอำเภอก็ปาดได้นะฮะแต่ต้องปาดได้ถูกตัวมันก็มันก็น่าจะถูกตัวนะในอำเภอเอามาตัวเดียวเองอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นแล้ววะผมว่านายน่าจะในอำเภอแน่เลยระแวงระแวงเงี้ยถ้าเป็นฆาตกรแล้ววิ่งใส่ไปแล้วมั้งผมไม่รู้อะ <laughs> อุ้ย แปลกๆแล้วผมว่านายน่าจะในอำเภอแน่เลยระแวงระแวงเงี้ยถ้าเป็นฆาตกรแล้ววิ่งใส่ไปแล้วมั้ง เจ้าเออ เกือบตาย
อาจารย์ตัวเอง
เป็นอะไรอ่ะ ว้าวว้าว เบา นี่อะไรอ่ะ อ่าโดดได้ด้วยครับอ๋อเป็นเหมือนท่อใช่ไหมอันนี้อ่า ซึ่งผมไม่เคยเล่นเลยนะครับทุกคนผมพูดจริงๆผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลยนะเพราะว่าคือแบบ <laughs> ไม่เคยเล่นอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย แปลกใหม่ดิอุ้ย แย่แล้ว
สวัสดีครับ
ว้ายสีม่วงเป็นอะไรเนี่ยไปละโจ ไปละว้าย เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ว้าวเกือบไป โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดรถขึ้นมาขึ้นมาด้วยใจเย็นเย็นน้องใจเย็นเย็นเฮ้ย
สวัสดีครับ
ว้าย ระแวงไปหมดครับเนื่องจากว่าในแมปนี้คือเราสามารถปาดกันได้หมดนะครับผมอืมในอำเภอตายหรือยังตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ อุ้ย โอเคครับผมแมปก็อุ้ยมีการเปลี่ยนสีด้วยนะ เอออุ้ย
お前はもう死んでいる。何？ Yeah, boy.
เอา ไม่ทัน
เปาเขาไม่มีปัญหาครับเขาก็เลยเหมือนจะพูด
เออใช่ครับผมเออลืมลืมเลยคือเปานะครับผมปาโมดนะในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดนะครับผมเพราะว่าไม่มีปัญหานะครับไปดูคนอื่นต่ออ่านี่ครับผมเหลือมี ยู บี พี กับวินเนอร์นะครับผมอืม ยังไงจังหวะนี้ บี ยู บี พี มาตรงโขดหินครับผมจังหวะนี้ยังไงนะมี ยู บี พี เป็นอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาเป็นอะไรโอเคตอนนี้เขาอยู่ใกล้กันมากโอเคเริ่มห่างเหินแล้วโอเคห่างเหินแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคเหมือนตอนนี้วินเนอร์จะเป็นฆาตกรนะครับผมอืมตอนนี้คือฆาตกรมีอยู่สามบทเลยนะอืมส่วนนักสะกดจิตก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่บทนะครับผมแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเอาตามเกมอะผมเอานักสะกดจิตมาสี่บทนะน่าจะได้สามเหมือนกันมั้งนักสะกดจิตโอเคครับผมตอนนี้ บี ยู บี พี นะครับผมเขากำลังตามล่าหาวินเนอร์นะครับผมมาแล้ววินเนอร์ก็มุดท่อนั้นวินเนอร์น่าจะฆาตกรแน่ๆนะครับผมหรือว่า
เนี่ยใครวะ
อาจจะเป็นพวกเดียวกันเหลือเหมียวไงล่ะเพื่อนนะฮะเหลือ บี ยู บี พี นะฮะ
ตายไปเยอะกันแล้วอ่ะ
อุ้ยนี่ไง อยู่ใกล้กันมากปึ๊บเรียบร้อย บี ยู บี พีชนะครับผม
อ๋อจบเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อ่าทุกคนทุกคนทุกคนผมลืมบอกกฎอีกหนึ่งอันซึ่งเป็นสำคัญมากๆผมลืมผมขอโทษจริงๆอ่าขอผมขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะห้ามกดใช้
ยังไม่แจกหมด
skill นอกจากฆ่าผมลืมพูดก็คือห้ามกด skill นอกจาก skill ฆ่านะครับผมอืม ก็ผมจะบอกว่านะครับผมอันนี้คือเอาแบบละเอียดเลยนะอันนี้คือเราห้ามกดใช้ skill อื่นนะครับผมถึงแม้เราจะเป็นตัวแฝงหรืออะไรเราห้ามกดใช้ skill อื่นนอกจาก skill ฆ่าหรือว่าโจมตีนะครับทุกคนเออก็คือเป็นนักสะกดจิตนะครับผมก็ห้ามกดสะกดคนอื่นนะอืมโอเคไปเริ่มรอบที่สองเลยครับผม โอเคครับผมมา เราจะได้เป็นอะไรนะ โอเคครับผม นักเชิดหุ่นโอเค โอเคครับผม อ่าแล้วก็ skill กดใช้นะครับผมจะกดได้แค่ skill วิ่งนะโอเค อืมคือห้ามกด skill นอกจาก skill ฆ่านะครับผมอืมกดด้วยนะกดด้วยนะ
อย่าเพิ่งนะอันนี้ให้
ห้ามกด อ่าเรียบร้อย
ตัวนิดนึงระวังตัวนิดนึง
โอ้ยผมว่ารอบหน้าน่าจะต้องห้ามไอ้นี่แล้วทุกคน
เดี๋ยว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 มีข้อต่อรองไหมไม่เอาดีกว่า
<laughs> ผมว่ารอบหน้านะทุกคนเราห้ามกด sabotage ดีกว่าโอเครอบหน้าห้ามกด sabotage ดีกว่าอ่าเรียบร้อยครับผมเหมียวเจอกับสีเงินเมื่อกี้นะ ไฟดับแล้วหัวรอบหน้าห้ามกดอะไรพวกนี้ดีกว่าทุกคนมันจะโกงไปนะสำหรับแบบตัวแฝงอะทุกคนอืมเอาว่าเดี๋ยวรอบนี้เราค่อยว่ารอบหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปบอกเขารอบหน้าโอเค อ่า
เดี๋ยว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 เวลานอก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 เดี๋ยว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 
วิ่งมาแล้วครับผมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมีเวลานอกด้วยอ่าเรียบร้อยเวลานอก <laughs> เวลานอกโอเคครับผมอ่า สีน้ำตาลครับผมนายนะ โอเคนายมุดท่อมาจังหวะนี้ ยังไง
เอาเอาเอาเราเป็นเพื่อนกันโอเคปะ
<laughs>
เราอยู่ด้วยกันเดี๋ยว late game เราค่อยเราไปไล่ฆ่าคนอื่นกันโอเคปะสัญญาสัญญา
เพื่อน อ่ามาเพื่อนอ่ามีพันธมิตร
ถือว่าเป็นพันธมิตรกันก่อนช่วงหนึ่ง
อ่าพันธมิตรกันด้วยนะครับผม
โอเคไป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 กันไปกัน
อะไรวะเนี่ยเหมือนว่านายกับเปานะครับผมจะเป็นนักสะกดจิตทั้งคู่นะหรือเปล่าหรือว่าใครบางคนน่าจะเป็นนายอำเภอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมเฮ้ยแต่เหมียวตายแล้วครับผม
จะไปเลยปะเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูให้
เฮ้ยกดโหวตทำไมเนี่ยเอ้า กดโหวตเฉย โอ้ยกดโหวตทำไม อันนี้ไม่นับนะอันนี้ถือว่าไม่นับนะครับผม โอ้ยมั่วหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมบอกใหม่ดีกว่าว่าห้ามสับ sabotage นะฮะ <coughs> อืมเรียบร้อยเดี๋ยวคนเดียวครับผม จังหวะนี้ติด speed มา เอ้ยเออเปา
ได้เลย
ชนะ เราว่าเราจะต้องมาทำข้อกำหนดกันใหม่แล้วล่ะ
ได้นะ
โอเคผมจะมาบอกว่าห้ามกด sabotage ด้วยครับผมห้ามกดพวก โอ ทู ห้ามกดอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ห้ามกดโหวตนะอ่าห้ามกดโหวตห้ามกดประชุมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมโอเคพ่อผมไปรอบต่อไปครับผม โอเคครับผมมารอบนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมโอเค โอเคผมเป็นนักสะกดจิต โอเคฮะ
รอดไหมเนาะเออ
โอเคแล้วก็คือตัวแฝงนะครับผมจะเป็นแบบสุ่มด้วยนะอืมก็คือถ้าเกิดได้เป็นตัวที่ปาดไม่ได้เอ้ยยาคุยชั่ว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  หมดจะพูดอยู่ก็คือได้ถ้าเกิดเป็นตัวที่ปาดไม่ได้อย่างพวกแบบว่าพานลงหรืออะไรก็คือแบบว่าจะไร้ประโยชน์นิดนึงนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวัสดี
อืม <laughs> ไปแล้ว ปึ๊บ อันนี้ลงน้ำได้ไหมอ่ะลงไม่ได้ครับผมเสียดายอุ้ยแต่ว่าเราสามารถนี้ได้โอเค นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อกล้องหรือเปล่า น่าจะเป็นกล้องนะฮะ อืม โอเคครับผม อุ้ย เป่ามา ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยใจเย็น น้องเออ เออเรียบร้อยครับ
หาคุณรู้แล้วคุณ
ถูกไหมเหรอวะ
โอ้โหฆาตกรจะนะ
เช่
โอ้โห โอเคตัวแฝงกลายเป็นสี่นะครับผมงั้นผมต้องลบอันนี้ดีกว่ารอบนี้คือผมลบนายอำเภอออกไปนะครับทุกคนอืมแล้วก็เพิ่มเป็นตัวแฝงกับนักสะกดจิตนะครับผมเพราะว่านายอำเภอมันจะปาดได้แค่แบบว่าสองรอบนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะฮะโอเคครับผม โอเคครับผมมา นักเชิดหุ่นอีกแล้วนะฮะโอเค โอเค ปิดไมค์กันโอเควิ่งมีพานโลงด้วย ใครได้พานโรง
ฉันอยากรู้ อ๋อ
สวัสดีสวัสดีใครได้พานโรงอ่ะ
ก็ผมเป็นผมเป็นฮาโล
เอาเรียบร้อย ปาดไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ย
ไม่ได้ปกป้องไม่ได้ปกป้องผม
แยกแยกแยกครับแยกเลยแยกเลยแยกเลยมันจะขี้โกงไปตรงนี้ พานโรง
ฆ่าฆ่าใครไม่ได้
พานโรงอ่าเออถ้าพาคาพาไม่ได้ก็มาผมก็ได้มาเอานี่ไงเนี่ยผมสามารถทำให้ค่าได้แป๊บนึง ผมสามารถทำให้ค่าได้อ่าโอเค เอาเอาไอ้ ขอโทษเหมียวไปไหนแล้ววะน้ำเงินเมื่อกี้เมาใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
อืม ขอขอโทษเหมียวด้วยนะเมื่อกี้ปาดไม่ทันนะเมื่อกี้สีน้ำเงินใช่ไหม เฮ้ยขัดข้างล่างอ่ะ เฮ้ยนี่ไงน้ำเงิน โอ้ยนี่นวลนี่วะ จะฆ่าพวกเดียวกันเองละออกไปออกไปออกห่างๆเลยออกไปโอเคคือถ้าเกิดตัวแฝงอยู่ติดกันมันจะขี้โกงมันจะขี้โกงไปหน่อยนะครับผมโอเค นี่คืออะไรนะครับ อ๋อเป็นเหมือนของแอดเขาเรียกว่าเป็นเหมือนห้องแอดมินนะห้องนี้ หาไม่เจอเลยเอ้ยไปดูตรงห้องแฮกเกอร์นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูนะว่าใครอยู่ตรงไหนตอนนี้เหลือกี่คนละเดี๋ยวผมดูกัน โอ้โหเขา โอ้โหเป่าอีกแล้ว <laughs> กำลังดูนี่อยู่เลย
ไม่รอด
ขอโทษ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 เหมียวขอโทษจริงๆ
อะไรวะอะไรวะให้ยิงเสร็จต้นน้ำต้นน้ำไม่ได้วะ
เฮ้ยเอาเนอร์ไปไหนอะเนอร์อยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้กันไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแล้ว เนอร์อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
ท่าเรือท่าเรืออยู่ท่าเรือ
ท่าเรือท่าเรืออยู่ไหน
ท่าอยู่ท่าอยู่ท่า ตรงที่มึงฆ่ากูอะ
เอาเห็นแล้ว
เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
เออไหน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 อะอยู่ไหนเนี่ยมาท่าเรือแล้วเนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงศพอยู่ตรงอ้าวเรียบร้อย
ไหนวะเรือเล็กนะ
เฮ้ยโหเป่าเป่าโคตรตึงฮะโหเป่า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 ตึงจัดเลยรอบเนี้ยไม่ใช่รอบนี้ดิทุกรอบเลย
มันล็อกฆาตกรได้ไหมหรือว่าต้องสุ่มอย่างเดียว
มันล็อกฆาตกรได้ไหมหรือว่าต้องสุ่มอย่างเดียวไม่เหมือนไม่ถึงตัวฆาตกรตัวของมันอะ
อ่ามัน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 ล็อกมันมันล็อกได้แต่ว่าอยากให้แบบฆาตกรมากกว่าตัวไงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผมกดทุกตัวเลยกันฆาตกร <laughs> ยกเว้นพาโลกดทุกตัวยกเว้นพาโล <laughs> โอเคแล้วก็ผมจะเอาเป็นไคจูนะเหมือนเหมือนว่าไคจูสามารถที่จะเอาได้บทเดียวนะงั้นผมเอาเป็นนักสะกดจิตต่อแล้วกันโอเคสี่คนเหมือนเดิมโอเคครับผมไปดูรอบต่อไปกันเลยครับ โอเคครับผมมา จะได้เป็นอะไรนะตอนนี้โอเค อ่าเราได้เป็นตัวแฝงครับผมผู้คุมวิญญาณนะเอออุ้ย แล้วทำไมแล้วทำไมมันมีอันอื่นมาด้วยเนี่ยเอาโอเคไม่เป็นไร อ่า ไปละ โห
มา
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เล่นไม่เป็น
โอ้โหโอ้โห
ไอเนี่ย หายไม่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
no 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 no
เออ
เออคุณต้นอยากรู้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้าอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย
บ้านบ้านโอเคโอเคงั้นกระจายละ
ออกไปครับออกครับออกครับออกครับ ออกครับ โอเคครับ แยกแยกโอเคครับผมอุ้ยทำไมมันแดงขนาดเนี้ย เดี๋ยวนะทำไมเยอะอะไรขนาดเนี้ย แล้วคนก็น้อยนะทำไม <laughs> เอาเรียบร้อย อะไรเนี่ย เดี๋ยว ฮะ จบไวจัง
เกมอย่างรวดเร็วรวดเร็วทันใจ
เกมทันใจ
โอเคครับ โอเคครับผม เอาเป็นว่านะฮะ เราเอาเป็นแบบเดิมนั่นแหละดีแล้วนะครับผม ก็คืออันนี้คือเหมือนว่าผมใส่มาแล้วมันแบบมันแดงเถือกหมดเลยอะ <laughs> ผมเอาเป็นนักสะกดจิตอ่านักสะกดจิตสามแล้วก็ไคจูหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวแฝงก็เอาเป็นสุ่มแล้วกันสุ่มสี่นะฮะโอเค อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปเป็นโหมดอีกเฟสหนึ่งนะครับผมเป็นอีกโหมดหนึ่งนะโอเค โอเคครับผมมาตืบตืบ โอเคครับผมได้เป็นโอ้ยนักสะกดจิต
ความประสงค์ของฉัน
อืมเฮ้ยแต่ว่าผมลืมคิดไปเลยว่าถ้าเป็นไคจูนี่ผมจะให้เขากดใช้ skill ได้เลยดีไหมอ่ะเพราะว่าไคจูมันก็มันก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนมันก็แบบว่าอันตรายอยู่นะผมไม่แน่ใจว่าจะให้เขากดใช้ skill ไหมถ้าใครได้เป็นไคจูอะนะอืม โอ้ยกดผิดเดี๋ยวเอาวิ่งมา โอเคครับ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะเออเฮ้ยอะไรอะอืม
สวัสดี
อันนี้ลงได้ไหมว้าวลงได้ด้วยครับอุ้ย อุ้ย เอาไคจูแปลงร่างแล้วครับผม โอเคไคจูออกแล้วแต่ผมว่า map มันก็ map map มันก็ใหญ่อยู่นะเขาน่าจะไม่โดนหรอกอ่าเรียบร้อยแปลงร่างแล้วนี่ไง <laughs> ให้ไคจูแปลงร่างไปเถอะครับโอเค โอเคครับ อืม รอครับ ติดเปาคนเดิมเลยนะฮะ เหลือแค่เปากับ มี ยู บี พี นะครับผมแล้วก็วินเนอร์นะฮะแค่สามคนเท่านั้น
ไอ้หิวอ่ะหิวมาก
อืมเรียบร้อยใครโดน <laughs> วินเนอร์โดนครับผม วินเนอร์โดนแล้วอะไรเนี่ยอะไรคือผลึกน้ำแข็งอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยคืออะไรไม่รู้ครับผมแต่ว่ามันก็สวยนะโอเคตอนนี้คือเปากำลังไล่ตามหานะครับผม บี ยู บี พี แล้วตอนนี้ บี ยู บี พี เขาอยู่ตรงนี้ครับผมเหมียวอยู่ตรงนี้โอ้โหถือว่าตอนนี้คืออยู่ค่อนข้างไกลกันเลยนะครับผม เฮ้ยเริ่มขยับเข้ามาใกล้กันแล้วครับผมตอนนี้ อ่าอ่าโอเคไกลละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ยเอาเฮ้ย เอา เฮ้ย อะไรครับนี่โอเคเปาอยู่ตรงนี้ครับผมเปารอดักนะน่าจะรอดักนะน่าจะรอดักครับผมเปาน่าจะรอดักมี ยู พี อยู่ยังไงยังไงตอนนี้เหมือน บี ยู พี จะไม่ไว้ใจนะครับผมแล้วกดสติกเกอร์พัสดีนะฮะโอเคครับผม เปาเหมือนพยายามที่จะรอดักมี ยู พี นะฮะมาแล้วมาแล้วเออเปาชนะอีกแล้วนะครับผม
ไม่ใช่ กดไม่ทัน
โอ้โห โอเคครับทุกคนก็รอบต่อไปนะครับผมจะมีชื่อรอบว่าแบ็กแจ็ครอเดานะครับผม <laughs> ก็ในรอบนี้นะครับผมจะมีสุ่มนะครับผมเป็นสุ่มลูกเรือสี่คนแล้วก็แบ็กแจ็คสี่คนนะครับทุกคนก็คือจะให้แบ็กแจ็คนะครับผมกดโหวตหรือว่าใครก็ได้กดโหวตแล้วก็จะให้เดานะครับทุกคนก็คือเดาก็คือเดาเลยคือจะไม่มีการบอกเป็นบอกว่าเป็นอะไรหรือว่าเบาะแสอะไรเลยนะครับผมก็คือเดาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนอืมโอเค
ได้ไหมหรือว่าหรือว่า
อ่ารอเดาอย่างเดียวครับผมห้ามปาดนะแบ็กแจ็คห้ามปาดห้ามกด sabotage อะไรทั้งสิ้น
ห้องโหวตห้องโหวตใช่ไหมห้อง
ใช่ใช่ต้องเข้าห้องโหวตแล้วห้องโหวตอยู่ตรงไหนเราต้องตามหาห้องโหวตกันก่อนแล้วครับผมตาแรกโอเคถือว่ารอบนี้เดี๋ยวเราลอง test กันก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับบททีหลังโอเค
กูรู้ว่าห้องโหวตอะในด่านเนี้ยมันคือห้องไหน
ใช่เหรอห้องไหนอะ โอเคครับผมมา จะได้เป็น อ๋อผมได้เป็นแบ็คแจ็คเออเอออะไรเนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่คุยกันไหม
เดี๋ยวไปหาห้องโหวตฮะ
ทำไมมันไม่มีแบ็คแจ็คเลยอ่ะ <laughs> อ๋อยังไม่ได้ save หรอหรือเปล่าหรือผมยังไม่ได้ save ทุกคนยังไม่ได้ save แน่เลยอ่ะ น่าจะลืมกด save หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอเคชัดเจน โอเคเดี๋ยวผมขอดูบทก่อนอ่าโอเคถูกแล้วถูกต้องถูกต้องอ่าลองดูไป โอเคครับผมมา มาดูการเดาของแบ็คแจ็คกันอุ้ยแล้วผมได้เป็นแบ็คแจ็คนะครับผมโอเค
ชีวิต
อันนี้คือผมยังไม่รู้นะว่าปุ่มโหวตอะไรมันยังไงนะครับผมโอเค
มา
หนูเองนะคะสวยหนูจะพาไปหาเปาอุ้มนะคะ
เอ้ยเพิ่งสังเกตนายเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราไปตามไปห้องโหวต
ใครเป็นแบ็คแจ็ควะ
ไปโหวตจะโหวตได้ไหม สามสิบกว่าวิโอเค รอบนี้นะบทรอบนี้มันจะเป็นฝ่ายกลางซะส่วนใหญ่นะครับผมมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับผมตอนที่ผมเลือกลูกเรือมานะ <laughs> โอเคอุ้ย อุ้ยสวยสวยปุ่มโหวตโอเคยังไงครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
มีเวลามีเวลาให้พวกเราเดาอยู่ประมาณร้อยกว่าวิครับตอนเนี้ย
ใครเป็นแบ็คแจ็คแบ็คแจ็คอะ
ผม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 เป็นแบ็คแจ็คผมแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้ามิ้นเปิดเผยเลย
มันออกมันออกเลย
โอ้โหใจเย็นใจเย็น ผมว่าวินเนอร์นะผมว่าวินเนอร์เป็นนักสะกดจิตแน่เลยนะ
ก็เดาสิ
เหลือเวลาเดาอีกสองร้อยกว่าวิ โหวตอะไรกันเราเฮ้ย
ไม่มีนะไม่มีนะ ก่อนจะเดาอ่ะให้ดีๆนะ
เอาเฮ้ย
อ่า
เขาเดาอะไรอ่ะ
ลูแอนนี่เป็นแบ็คแจ็คแน่เลย
เฮ้ยไม่ไม่ ไม่กล้าเดาอ่ะ
เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณเอามาพูดความจริงแล้วนะจริงแล้วนะเป็นวิญญาณเอามาเอามา
ผมเป็นสิ่งผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าแบบว่าแบบว่าสามารถสามารถสะกดหรือให้พวกคุณหลอดได้ครับ
เอ้า สะกดหลอน
ไปแล้ว
แล้วผมเป็นคนเชื่อคนง่ายได้ไง เรียบร้อยเลยครับอีกสองคนต้องเอ้ยไม่ใช่อีกคนนึงต้องเดาอ่าเรียบร้อย
จบชนะละ
เรียบร้อย
ไม่เดี๋ยวฝ่ายกลางฝ่ายกลางต้อง
เรียบร้อยฮะ
แต่ว่าฆาตกรตายหมดแล้วนะ
เดาเดาเดารอเดาเอา
เอาไง เอาฆาตกรเอาไงดีอะ
เดาอย่างเดียว เดาอย่างเดียวเดาอย่างเดียวเลยเดาอย่างเดียวเลยครับเดาอย่างเดียวเลยไปกดโหวตแล้วก็เดาต่อเลย
ว้ายอย่าตามมา
ถูกแล้วก็เดาต่อเลย
เนื้อสวยเพื่อน
ปาดกันทำไมเรา
มาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ไปเพื่อนตามมาไปด้วยกันดีกว่า
กดโหวตกดโหวตแล้วก็เดากดโหวตกดโหวต
เพื่อนเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
เราอยู่ด้วยกันแล้ว
ได้เพื่อนอย่างแรก
ไปเริ่มไปแก้ก่อนไปแก้ก่อนเดี๋ยวจะแพ้เราต้องแก้ก่อน
เนื้อกับนายเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
นายคุณจริงๆแล้วนายเป็นอะไรเพื่อนเราสงสัย
อ๋อเราเป็นจริงๆแล้วเราเป็นวิญญาณ
เฮ้ย
โอเคเพื่อนดีมากดีมาก
อืมเรียบร้อยเรียบร้อย แล้วเนอไม่เห็นด้วยเนอทำไม่ได้อยู่ <laughs> โอเคอ้าวเรียบร้อย อืม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนอเป็นนักสะกดจิตดีกว่าเอ้า
ตึกนี้สู้เพื่อชาติ มามาช่วยชาติกัน
โอ้โหหลอกเพื่อนในเพื่อนอีกทีหนึ่ง
เหลือใครนะเหลือใครนะเหลือนนท์เหลือนนท์เหลือนนท์นนท์
อยู่นี่ไงเราเป็นฆาตกรนะฮะ กดโหวตแล้วเดาเลยนนท์เชื่อเราอือหือ แล้วคือขยันกดซะด้วยนะเนี่ย ขยันกดจริงๆเอาเรียบร้อยมังกรมาแล้วเอาแล้วมังกรคือ winner
อ๋อทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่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 มังกรคือ winner <laughs> ผมนึกว่ามังกรคือ winner winner อยู่ตรงนี้ครับผมมังกรรีบปาดปาดคุณหน่อย โอเคมังกรหายละ ตอนนี้คือนายนะไม่ใช่นายตอนนี้คือเปานะครับผมเอ้ยเปาอะไรล่ะ <laughs> ตอนนี้คือนนท์นะครับผมนะกำลังตามหาวินเนอร์วินเนอร์ก็ตามหานนท์อยู่นะครับผมตอนนี้กดเลยเนี่ยกดได้เดาเลยเนี่ย กดเลยกดเลยเนี่ยกดเลย ไอ้อะไรล่ะกดเลย
A few moments later.
<coughs> เมื่อไหร่จะจบ <laughs> อยู่ไหนเนี่ยวินเนอร์อยู่ตรงนี้โอ้โหนิดเดียวจะเจอกันละอยู่แค่ตรงนี้วินเนอร์
ยังไงวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
แย่ละ
เห็นไหม เออเห็นแล้วเห็นแล้วเออเอา
ทำไมไม่ถูกไม่ฟันไม่ทันวะ
เออเป็นเหมือนกูเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากดข้ามประชุมไปแล้วเดี๋ยวเราบอกเลยว่าใครเป็นอะไรมากแล้ว mark ไว้โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมเอาสุ่มลูกเรือไปสิบนะครับผมแล้วก็แบ็คแจ็คอีกสิบป่ะเริ่มเลยแล้วกันแบบแบบประชดประชดชีวิตนะครับผมถ้ายังมีฝ่ายกลางอยู่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะ โอเคครับผมมา อ่ารอบนี้เหมือนจะมีลูกเรือนะครับผมอ่าแล้วผมก็ได้เป็นแบ็คแจ็คอีกแล้วนะฮะ
ชีวิต
โอเค
สวัสดีครับ
นี่อีกแล้วแบบแบบประชดประชดชีวิตนะครับผมถ้ายังมีฝ่ายกลางอยู่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะฮะมายังไงเนี่ย <laughs> ฝ่ายกลางมายังไงโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมอืม ก็เลย
กวดพี่กวด
โอเคฮะ เอาเฮ้ยเราตายได้ไงอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ยเราไม่ตายได้ยังไงเนี่ยเอา เอา อ๋อ
เนอร์เนอร์
นายกินเหรอนายกินเบียร์เหรอเหนือแท็กมาบอกเนี่ยนายเออ เออ เออรู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะ <laughs> นายเป็นอะไรโล
ตอนนี้คือเดี๋ยวที่หุ่นตายเราอยู่กันกี่คนนะสดเกือบครบปะ
ใช่เราอยู่กันเกือบครบเลย
มาจะเดาใครไหม
อ่าเนื้อเดาเลยเนื้อเดาเลยเดี๋ยวผมเปิดทีหลัง
เปิดดีประธานเปิดเลย
ได้ประธานเปิดใช่ไหม
ประธานเปิดดี
อืมประธานเปิด <laughs> โอเคครับทุกคนก็รอบนี้นะครับผมจะเป็นโหมดสุดท้ายนะที่เราจะได้มาเล่นกันนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะได้ไปสงกรานต์กันอย่างเต็มที่นะคลิปน่าจะยาวพอแล้วล่ะโอเคในรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเป็นโหมดที่มีชื่อว่าศึกฝ่ายกลางนะครับผมเออก็คือเราจะเอาให้ฝ่ายกลางที่สามารถปาดด้วยกันเนี่ยคือช่วงหลังเนี่ยฝ่ายกลางเนี่ยสามารถปาดเนี่ยเยอะมากนะครับผมก็คือฝ่ายกลางที่ที่ปาดคนได้อะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จะเอามาเลยกันเนาะโอเคมีนักสะกดจิตผู้รับใช้นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่เอามาเหอะ <laughs> แล้วก็จอมตะกะนะครับผมไคจูคนทรยศเนาะประมาณนี้ครับทุกคนประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวลองดูกันครับทุกคนโอเคครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมอุ้ยทำไมมันรู้สึกเหมือนจะได้เป็นฆาตกรแปลกๆอืมนั่นไงว่าแล้ว <laughs> อุ้ยได้ราคาหัว
ทุกอย่างมีระ
โอเคฮะ อ่ามีฝ่ายกลางกับฆาตกรนะครับผมโอเค
ตามไม่ตามไม่มันไปด้วยกัน
ไปอะไรไปดิไป
ฆาตกรทั้งฆาตกรทั้งคู่
ไปดิปะ
กิ้งก่ากิ้งก่า
เป็นแป๊บนึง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 
ตัวตัว
เร็วๆดิไม่นะโอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องอ้าวใจเย็นน้องคือคน เฮ้ยไคจูมาไคจูคือใครอุ้ยหูไคจู ไคจูคือสีน้ำตาลคือนายนั่นเอง ใจเย็นเย็นไว้ใจเย็นเย็นโหแล้วผมปาดไม่ได้เลยผมอยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะไคจูเนี่ย ไม่รู้ทำไม เอาปาดผิด เฮ้ยปาดผิดเป้าหมายแย่แล้ว เฮ้ยแปลกๆอะนะเขาจะ จอแดงอุ้ยเฮ้ย ติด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 อ้าวไปแล้วติดติดติด หัวใจจะวายเอานายโดนแล้วมั้ยเนี่ยแอบแบบ แอบเลยอ่ะ โอ้ย แล้วเมื่อกี้ปาดได้ไงอยู่อยู่ตั้งไกลนะเมื่อกี้เมื่อกี้นายปาดได้ไงอยู่ตั้งไกลนะเมื่อกี้ มาเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะเป็นรอบสุดท้ายนะซึ่งก็จะให้อารมณ์แบบ Battle Royale แบบรอบที่แล้วเลยนะอ่าเดี๋ยวจะเอาบทเหมือนตอนแรกๆเลยนะแต่อาจจะเพิ่มอันนี้มาเป็นห้านะโอเคแล้วก็นักสะกดจิตเป็นห้าแล้วกันอ่านักสะกดจิตกับไคจูแล้วกันนะครับทุกคนไปรอบสุดท้ายครับผมไป โอเคครับฆาตกรอีกแล้วกิ้งก่าด้วยรอบนี้มา โอเค
มาไอ้ต้นน้ำอยู่ทีมเดียวกูเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ไป
หาคนเอาเว้ยเอาเว้ย
โปรเพื่อนโปรเพื่อนมันนี่
ไปดิไปดิ
มามามา
ไว้ใจได้ปะเนี่ยนายเป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมากับพี่มาพี่มา
ไม่ไปอ่ะ ไม่น่าไว้ใจนายนายไม่ใช่พวกเดียวกับผมนะฮะ เปาวิ่งไปแล้วนะครับผมเปาไม่ไว้ใจผมขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไงเป้าเอ้าเป้า เสกมังกรมาดีกว่าเสกมังกรมาเล่นโอเคฮะ โอ้โหทั้งมังกรทั้งไคจูว้าว ทั้งมังกรทั้งไคจูอะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยทางตันอีกแย่แย่ไปละไม่มีใครเห็นผมตอนนี้ไม่มี <laughs> เอาเฮ้ยเอาเอา โอ้อะไร ไคจูกับมังกรมาเจอกัน เรียบร้อยโอ้ยแล้วทำไมตัวใหญ่แบบนั้นน่ะ โอเคครับทุกคนก็ ก็
มังกรเจอไคจู
เออมังกรเจอไคจูนะครับผมเมื่อกี้นะ โอเคก็สนุกกันหรือเปล่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะแบบมีวุ่นวายมีอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนโอเคก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปกันด้วยนะครับทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกัน